สวัสดีครับ วันนี้ผมมานะชัย นำเหรียญ ชนิดราคา50สตางค์และชนิดราคา25สตางค์ ซึ่งนักสะสม เรียกกันเป็น ภาษาวงนักสะสมว่าเหรียญรวงข้าวนะครับ เป็น25สตางค์รวงข้าวและ50สตางค์รวงข้าว มาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันนะครับ เหรียญนี้โดยส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับเพราะว่าหนึ่ง ด้านหน้ามีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9ส่วนด้านหลังมี บอกราคาเป็นเลขไทยตัวใหญ่นะครับผมแล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานั้นจะเห็น รวงข้าวนะครับ เราจะเห็นรวงข้าว ทั้งซ้ายทั้งขวาซึ่งแสดงถึงความเป็นประเทศไทยของเรานะครับ เป็นแหล่งผลิตข้าวสำคัญของโลก เพื่อนสมาชิกคงจะเห็นนะครับว่าเหรียญในยุคก่อนๆนั้น ถ้าเป็นเหรียญ ทองเหลืองอย่างนี้นะครับ จะเนื้อโลหะจะสวยงามมากนะครับ เป็นเหรียญเก่าหายากแล้วนะครับออกเมื่อปีพ.ศ. 2520 และ 2523 ครับ เห็นไหมครับ สวยงามนะครับผม ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ